สวัสดีครับ สำหรับฐานนี้นะครับคือฐานสิ่งประดิษฐ์จากปูนซีเมนต์นะครับฐานนี้ก็ ตั้งขึ้นมาก็โดยความ อนุเคราะห์จากโรงงานปูนซีเมนต์ เอส ซี จี แก่งคอยนะครับได้ให้ความอนุเคราะห์ทั้งด้านผลิตภัณฑ์ปูนซีเมนต์และก็งบประมาณนะครับจึงเกิดฐานนี้ขึ้นมาเป็นฐานการเรียนรู้ สิ่งประดิษฐ์จากปูนซีเมนต์นะครับ ในเรื่องของ เงื่อนไขนะครับก็มีอยู่ด้วยกันก็คือในด้านความรู้เนี่ย เราจะต้องรู้ประโยชน์ของปูนซีเมนต์นะครับว่าเอามาทำอะไรได้บ้างรู้ประโยชน์ของสิ่งประดิษฐ์จากปูนซีเมนต์นะครับ แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องใช้ในงานปูนซีเมนต์ แล้วก็การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนำมาใช้ในฐานนี้นะครับ ส่วนในด้านคุณธรรมนะครับ ต้องมีความเมตตากรุณา ต่อลูกศิษย์นะครับต่อนักเรียนที่อยู่ในฐานทุกคนนะครับมีความยุติธรรมแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับของครูผู้ให้ความรู้กับเด็กต้องรับผิดชอบตัวเองให้ดีนะครับ ในเรื่องของหลักการนั้นนะครับก็ จะมีพวกเนื้อหาสาระนะครับที่เหมาะสมกับเวลาไม่มากไม่น้อยเกินไป การมอบหมายงานให้ทำก็เหมาะกับ สภาพของนักเรียนนะครับหรือว่านักเรียนที่อยู่ประจำฐานการเรียนรู้นี้ว่ามีความแตกต่างกันบ้างอะไรต่างๆเราก็ต้องให้งาน แบ่งกลุ่มนักเรียนให้เหมาะสมนะครับ ให้การฝึกปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ในเรื่องของ มีเหตุผลนะครับ นักเรียนนี่ ก็จะต้องทำงานตามที่มอบหมายนะครับตามที่ คุณครูได้มอบหมายนักเรียนปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำงานด้วยความรักสามัคคีกันนะครับมี นักเรียนได้รับประสบการณ์โดยตรงนะครับแล้วก็สามารถนำไป ใช้ ในอนาคตข้างหน้าได้นะครับการแบ่งกลุ่มนักเรียนก็ต้องเหมาะสมด้วยนะครับ การมีภูมิคุ้มกันนั้น นักเรียนจะต้อง ได้รับความรู้นะครับโดยเท่าเทียมกันแล้วก็ปฏิบัติงาน ให้นักเรียนทำด้วยความพร้อมเพรียงกันนะครับ นักเรียนจะต้องมี ทำให้เกิดประโยชน์ และสามารถนำไปนำผลผลิตไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือใช้ในโรงเรียนพร้อมทั้ง เป็นการประกอบอาชีพในอนาคตได้นะครับถ้านักเรียนสนใจในเรื่องนี้ แล้วก็นักเรียนจะต้อง สร้างคุณสมบัติให้กับตัวเองนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับ ส่วนในเรื่องของ สี่มิตินะครับ ในด้านสี่มิตินี่ด้านวัตถุนะครับ เราก็จะต้องรู้จักประโยชน์ ของปูนซีเมนต์ประโยชน์ของสิ่งประดิษฐ์จากปูนซีเมนต์นะครับซึ่งทางโรงเรียนของเรานะครับในฐานนี้ได้จัดทำขึ้นหลายอย่างทั้งอิฐตัวหนอนสีสันนะครับแผ่นทางเท้า ตัวหนังสือนะครับที่ทำจาก ปูนซีเมนต์โดยไปใช้เศษวัสดุพวกกระดาษต่างๆนำมาทำนะครับหรืออิฐบล็อกประสานอิฐบล็อกประสานนี่เราจะสามารถ ต่อยอดไปถึงอิฐบล็อกประสาน ที่เป็น ประโยชน์ต่อ การใช้นะครับก็คือ เป็นอิฐบล็อกประสานที่ใส่ตะไคร้หอมนะครับช่วยในการไล่ยุงกำจัดยุงนะครับพวกนี้ แล้วก็ยังมีอย่างอื่นที่เราคิดทำขึ้นมาอีกหลายอย่างนะครับซึ่งให้นักเรียนได้ใช้ประโยชน์มากมายในด้านวัตถุ นักเรียนมีทักษะในการทำนะครับจัดกิจกรรมอะไรต่างๆด้านสังคมนะครับก็มีการปฏิบัติงานร่วมกันมีความรับผิดชอบร่วมกันมีความรักสามัคคีร่วมกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะ นำไปใช้ในชุมชนในโรงเรียนหรือที่บ้านของนักเรียนได้นะครับส่วนในด้านของสิ่งแวดล้อมนั้นก็มีความสำนึกนะครับมีจิตสำนึกในการ ใช้สิ่งแวดล้อมให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ให้ทำให้สิ่งแวดล้อมดีนะครับไม่ไม่ทำลายธรรมชาติของสิ่งแวดล้อม เป็นเพิ่มคุณค่าเห็นคุณค่านะครับของทรัพยากรธรรมชาติปลูกจิตสำนึกที่ดีนะครับในการรักธรรมชาติโดยการนำเอา วัสดุอะไรต่างๆมาใช้ในการทำ โดย นำมาจากธรรมชาตินะครับ ด้านวัฒนธรรมเลยนะครับอย่างแรกเลยคือ เราจะต้อง น้อมรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับที่ท่านทรงนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งประเทศชาติและก็ หลายๆประเทศในโลกนะครับก็น้อมนำเอาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนี้ไปใช้อย่างได้ผลนะครับ เป็นการนำเอา ความรู้จากสิ่งประดิษฐ์ ของเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆหรือว่า สิ่งประดิษฐ์จาก ปูนซีเมนต์นะครับนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งในชุมชนต่อสังคมต่อโรงเรียนอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เห็นคุณค่าของประโยชน์ ของ สิ่งประดิษฐ์จากปูนซีเมนต์นะครับในฐานนี้นะครับต้องขอบคุณ โรงงานปูนซีเมนต์ เอส ซี จี แก่งคอยนะครับที่ทำให้เกิด นักเรียนได้เห็นคุณค่าของกิจกรรมในฐานนี้นะครับก็ สิ่งประดิษฐ์จากปูนซีเมนต์ก็ขอ สรุปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ